สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนเนาะ การทำนายจะมีทั้ง เอ่อ สามแบบนะคะ สามสถานะเนาะ โสด มี เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่คนโสด เมษโสด สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง หุย Tower อืม King of Pentacles นะคะ Queen of Swords Magician แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ดูเหมือนจะพัวพันหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย สิบดาบ หก ออแปดถ้วยนะคะ บางคนอาจจะมีการจบ ยุติความสัมพันธ์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็เพิ่งโสดแบบสดๆหมาดๆเด่นมากๆเลยนะคะ หรือบางคนนะคะ มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆ ข่าวคราวเกี่ยวกับคนเก่าๆนะคะ หรือคนรักเก่าคนคุยเก่าที่เคยเลิกลากันไป จะหวนติดต่อกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งเด่นๆเลยจะมีทั้ง เอ่อ ไฟนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดิน และธาตุลมนะคะ เมษสิงห์หรือธนูมังกรพฤษภหรือกันย์นะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ คนใหม่ๆล่ะ มีเข้ามาไหม ไพ่เดทเห็นไหม มีแต่คนเก่านะคะ บางทีคนเก่าเนี่ยเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยนะ คนใหม่มีเข้ามานะ แต่ว่าไม่เด่นเท่าคนเก่านะ อันนี้บอกเลยนะคะ โอเค ต่อไป เรามาดูฝั่งคนเก่าที่กลับมาดีกว่านะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง ดูสิ สี่เหรียญ Strength นะคะ Ace of Cups เจ็ดถ้วย คนคนนี้ ธาตุดินเด่นมากนะ มากๆ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เขาเจอกับคนที่มีความจุกจิกจู้จี้นะคะ น่ารำคาญนิดนึงสำหรับเขานะ จน เขารู้สึกว่าไม่ไหวละ น่าจะอยู่ยากนิดนึง มีโอกาสที่เขาจะเฟดตัวออกมาจากคนคนนั้นนะคะ แล้วก็เจอกับคนใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงใครบางคนในอดีตด้วยนะคะ ที่เขายังไม่ได้ปลดล็อกหรือไม่ได้ปล่อยวางไปนะคะ บวกกับว่าอาจจะมีตัวเลือกที่มากกว่าหนึ่งคน โอเค คนปัจจุบันของเขานะ ที่เป็นคนคุยหรือคนรักก็ตามนะ ที่ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาสุดฤทธิ์นะคะ ขี้หึงขี้หวงเขารู้สึกว่า อ๋อ อยู่ยากมากเลยนะ อาจจะทนต่อไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะคะ หรือไปเจอคนใหม่ คนใหม่แต่ก็คิดถึงคนเก่าก็คือคุณนะคะ วุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ ในฝั่งเขา ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ฝั่งของคุณนะคะ วิญญาณค่ะ มาสก์หน้ากากนะคะ ข่าวดีนะคะ บางคนรอข่าวดีที่เป็นคนเก่าๆนะคะ จะมีเกณฑ์เข้ามานะคะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มมี self ego แล้วนะ self-esteem นะ มีอีโก้นิดๆนะคะ ประมาณว่าแบบ ถ้าเธอจะมานะ เธอต้องแบบ อย่างนั้นอย่างนี้เรามีมาตรฐานของเรานะคะ เธอจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้าเธอไม่อย่างนั้นอย่างนี้ ฉันก็จะไม่ได้อยากจะเปิดรับให้เธอขนาดนั้นหรอกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังเจอคนที่ใส่หน้ากาก หรือจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ หรือจะเป็นตัวเราเองที่อาจจะแสดงออกในท่าทีหนึ่ง แต่ความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ของขวัญหาเวลาในการสับราง sweetheart นะคะ saving อันนี้อาจจะหมายถึงว่าเรื่องของความหึงหวงหรือเก็บออมเก็บทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะรำคาญคนปัจจุบันแค่ไหนนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยไปหรอก แค่แบบเฟดตัวออกมา แต่ก็ยังกักเอาไว้อยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึก Temperance นะคะ Hermit ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เขารู้สึกว่ามันเป็นการเลิกลากันที่ยังมีบางอย่างค้างคาในใจอยู่นะคะ เขาอยากที่จะมีการติดต่อสื่อสารหรืออยากพูดคุยกับคุณนะ เขาอยากที่จะแก้ไขความรู้สึกที่คิดถึงอะ พูดง่ายๆ คิดถึง แล้วก็ไม่อยากที่จะคิดถึงไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ หรือรู้สึกว่าทักมาคุยละกัน ติดต่อมาคุยละกัน แต่ถามว่าจะไปยังไงต่อ ก็คือจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เจ็ดไม้เท้า มีกำแพงนะ ถ้าเขาเข้ามาแล้วแบบเขามาขำๆหรอ เข้ามาเล่นๆหรอ ฉันรู้นะว่าเธอเป็นเสือสิงห์กระทิงแรดนะคะ เธอเป็นแบบฝั่งเขานะ เป็นฟีลแบบว่า ยังหลั่นล้าในความรักความสัมพันธ์น่ะ ถ้าเขายังเป็นอย่างนั้นน่ะ ฉันขอ move on ฉันขอเดินหน้าต่อดีกว่า ถึงแม้ว่าฉันจะยังมีความรู้สึกให้กับเธอ แต่ฉันไม่โอเคหรอกนะ ที่จะต้องเข้าไปเป็นตัวเลือกของใครแบบนั้น ตัวเลือกที่ ที่จะไม่ได้เติบโตในความสัมพันธ์น่ะ ฉันไม่เป็นหรอกนะคะ ฉันก็มีความ ฉันก็มีความแบบ standard ของฉันเหมือนกันน่ะ อืม ข้อ เอ่อ ขยายข้อความในใจเขานะคะ ฉันคิดว่าเราควรจะช้าๆลงหน่อย ประมาณว่าถ้าคุณกับเขาได้มีการคุยกัน แล้วคุณมีการยื่นข้อเสนอใดๆก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยกลับมาแล้วเป็นคนคุยเลยฉันไม่เอานะ ฉันต้องการกลับมาแล้วคบ เขาจะบอกว่าเฮ้ยเธอแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นข้ออ้างของเขาเนาะ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานั้นนะคะ ที่เราจะมาแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันเลย อาจจะต้องมาเริ่มค่อยๆปรับจูนกันไหมอะไรไหมนะคะ ฉันกลัวเกินไปที่จะคุยกับคุณบางคนคนเก่ายังไม่ค่อยกล้าที่จะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาจะรวบรวมความกล้าที่จะที่จะแบบเข้ามาคุยกับคุณหรือเข้ามาติดต่อหาคุณนั่นเอง ฉันจะทำทุกสิ่งอะไรก็แล้วแต่เพื่อเธอนะคะ เป็น เป็นคำพูดในเชิงที่แบบตะล่อมคุณนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุป บทสรุปคนโสดนะคะ Queen of Swords นะคะ The Fool สามเหรียญนะคะ ห้าดาบ แล้วก็ The Star เห็นไหมคนเก่าจะเข้ามานะคะ ช่วงนี้เสน่ห์หรือมีอะไรพลังงานบางอย่างในตัวคุณนะคะ ที่ดึงดูดคนเก่าๆวนกลับเข้ามา แต่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะคะ ต่อไป ไพ่ความรักว่าไงคะ Attraction เห็นไหมยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ยังมี passion ของกันและกันอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ที่ยัง เซนซิทีฟ ต่อต่อทั้งคนสองคนไม่ว่าจะเป็นคุณแล้วก็คนเก่าก็ตาม แต่ไพ่ก็บอกว่าเฮ้ย ให้เราแบบหันมารักตัวเองก่อนเติมเต็มตัวเองดีกว่า บางคนอาจจะใจอ่อนให้เขากลับเข้ามาโดยที่ไม่มีเงื่อนไขหรือเอออะไรก็ได้ก็มีนะคะ แต่ไพ่จะมาเตือนนิดนึงว่าให้รักตัวเองเยอะๆนะคะ ให้เขาได้ให้เกียรติเรา ให้เขาได้ให้คุณค่ากับเรานั่นเองโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง หกถ้วยค่ะ เห็นไหม คนเก่า บางคนคนเก่าเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ หรือในช่วงปลายมีนานะคะ เข้ามาแต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนเป็นเพศเดียวกัน เป็น แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ แต่ความสัมพันธ์ค่อนข้างหยุดชะงักนะ มันไม่ได้แบบ เลิกลากันหรืออะไรนะ แต่ว่าความสัมพันธ์จะอยู่ในจุดที่ ติดติดขัดขัดไปแบบเรื่อยๆ แต่ไปแบบเบื่อๆ ไปแบบ ไม่หวือหวา แล้วก็ไม่ชัดเจนแบบไม่ชัดเจนมากๆ อยู่ๆเขาจะทักมาเขาก็ทัก อยู่ๆเขาเลือกที่จะหายไปเขาก็หายนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ในช่วงปลายไตรมาสหรือประมาณแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบสอง สิบสาม สี่สิบห้า ประมาณนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าฉันคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ เพื่อที่จะปลุกพลังปลุกอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ว่าโอเคยังมีแรงดึงดูดต่อกัน ยังมีความรู้สึกต่อกันไหมนู่นนั่นนี่อยากลองพยายามสักนิดหนึ่งเนี่ยค่ะ ส่วนฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง เจ็ดถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า justice นะคะ เขามีตัวเลือกนะ เขามีตัวเลือกทั้งปัจจุบันที่มีอยู่จะหนึ่งสองคนที่ปิดปากอ่าปิดเขาเรียกอะไรปิดกั้นนะคะ หรือปกปิดเอาไว้นะคะ แล้วเขามีกำแพงกับเราไม่ใช่เพราะเขาไม่พอใจอะไรนะ แต่เพราะว่าเขาจะทำตัวตึงๆกับเรานิดนึงด้วยนะคะ ตึงๆเล็กน้อยนะคะ แต่เขาก็ยังไม่อยากอยากที่จะปล่อยคุณไปนะ เขาทำตัวตึงๆเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากให้คำตอบว่าโอเคความสัมพันธ์จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนหรือยังไง อาจจะด้วยแรงกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บวกกับว่าปลายไตรมาสเขามีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาด้วย นะคะ ต่อไปข้อเอ่อ สถานการณ์เพิ่มเติมฝั่งคุณนะคะ Sweetheart นะคะ ผลผลิต นะคะ ไอเดีย แล้วก็ imagination นะคะ คุณนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงปลายไตรมาสนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คุณอาจจะมีความคิดที่แบบว่าอยากที่จะลองทุ่มเทหรืออะไรสักอย่าง ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อจะดูว่าโอเคเขายังต้องการเราไหม เขายังรู้สึกกับเราไหม เพื่อที่กระตุ้นอะไรบางอย่างนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณรักเขา คุณเต็มที่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อยากที่จะเห็นผลผลิตนะคะ อยากที่จะเห็นผลผลิต อยากที่จะเห็นอะไรแบบดีๆในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นบ้างนะคะ คุณไม่อยากอยู่กับภาพจินตนาการที่เขาให้เราแบบเพ้อฝันนู่นนั่นนี่นะคะ บอกว่าจะทำนั่นทำนี่ บอกว่าจะไปนั่นไปนี่กับเรา แต่สุดท้าย มันจะเป็นแค่คำพูดเหรอ ฉันก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกนะ ฝั่งเขาล่ะค่ะ blessing นะคะ กลยุทธ์ คนคนนี้ไม่ธรรมดาเล่นเกมในความสัมพันธ์นะคะ แต่ช่วงปลายไตรมาสนะ การที่คุณแบบเช็ค feeling เขา การทำนั่นทำนี่คุณจะได้รับสิ่งนั้นไหม คุณจะได้รับผลผลิตในการที่คุณทุ่มเทไปไหม ได้รับนะคะ เขาจะมีการตอบสนองที่ดีต่อคุณนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ความคิดความรู้สึกสิบเหรียญนะคะ Hangman เขารู้สึกว่า โอเค คุณเติมเต็มเขาได้ดี เขาแฮปปี้นะ แต่เขายังไม่พร้อมสำหรับการ commitment หรือกลับไป commitment นะคะ สามถ้วยเขายังแบบว่า เขายังเลือกอยู่ เขายังรักอิสระ เขายังรู้สึกว่า เขาก็ให้ space กับคุณนะ เขาก็ให้พื้นที่ส่วนตัวกับคุณ แล้วเขาก็อยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวกับเขา แล้วเขาก็ยัง ยังรักอิสระนะ พูดชัดๆเลยว่าแบบ ยังรักอิสระ ยังหลั่นล้าอยู่นะคะ ต่อไปฝั่งคุณล่ะคะ เขายังเป็นความต้องการแบบไม่ผูกมัดกับเรา ถ้าพูดง่ายๆ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ ห้าเหรียญ บางทีก็น้อยใจกับการวิ่งเข้าหาวิ่งตามเหมือนกันนะ คุณก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน จนบางทีแบบสับสนในใจตัวเองว่าฉันควรจะทำยังไงต่อ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือแบบไหนดีนะคะ ลังเลใจ เพราะบางทีเขาก็ทำตัวดีกับเรา บางทีเขาก็ทำตัวแบบ ให้เราหงุดหงิดข้างในใจลึกๆอะ เราก็ไม่อยากเป็นคนงี่เง่า นะคะ หรือ งอแงหรืออะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณ seek professional advice นะคะ รอ ฉันอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเธอ แต่ฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัว ดูสิ แต่ฉันก็ต้องการแบบ space หรือพื้นที่ส่วนตัว ฉันยังรักอิสระนั่นแหละ อยากจะเริ่มใหม่กับเธอก็จริง แต่ฉันยังอยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวคืออะไร คืออยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั่นแหละนะ ต่อไปนะคะ บทสรุปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Magician นะคะ ดีกว่าคนเจ้าชู้ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะคะ แต่ความพยายามของคุณถามว่าได้ผลดีไหมได้ผลดี คือเขาก็จะมี reaction ที่ดีตอบกลับมาหาเรานะคะ คนที่เหงาเหงารู้สึกดิ่งดิ่งในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ตึงๆนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ชะงักชะงักก็จะมีเริ่มมีสีสันขึ้นมาในช่วงของปลายไตรมาสนะคะ หรือว่าแบบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ในที่นี้มีใครทำอะไรลับหลังความสัมพันธ์อยู่นะคะ แล้วก็มีการแอบส่องแอบสืบแอบเช็ค นะคะ Healing Family Issue Heart to Heart Conversation Keep an Open Mind นะคะ ถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา คุณต้องเปิดใจ เข้าใจในธรรมชาติของเขา มีสิ่งเดียวเลยที่เราจะต้องทำคือยอมรับในธรรมชาติของเขา Heart to Heart Conversation คือสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการออกไป แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความเสี่ยงที่เขาจะไม่ไปต่อก็ได้ นะคะ ฉะนั้น ในทุกทางอะค่ะที่เราจะเลือกมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเราต้องทำใจเตรียมใจยอมรับในทั้งสองด้านให้ได้ นะคะ โอเค แต่ด้านเนี้ยเหมือนไพ่บอกว่าเหมือนคุณจะไปต่อนะ จากหน้าไพ่คือเหมือนคุณจะไปต่อ ฉะนั้นแล้ว คุณก็ต้อง keep an open mind นะคะ เปิดใจ ที่จะเข้าใจธรรมชาติของอีกคนหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ part ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งของคุณ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Swords นะคะ เจ็ดดาบ King of Pentacles นะคะ Ace of Swords แล้วก็ หกดาบ ชาวธาตุลมและชาวธาตุดินค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลย์ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คุณได้กลิ่นแปลกๆในความสัมพันธ์นะ มีการแอบสืบแอบส่องแอบเช็คบางอย่าง เกี่ยวกับอีกคนหนึ่งนะคะ สืบเรื่องเขาส่องเรื่องเขานะคะ แล้วได้ไปเจอสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ถอดใจนิดนึงในความสัมพันธ์อะ ทำให้คุณรู้สึกตัดสินใจขาเอาขาข้างหนึ่งก้าวออกมาจากความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ดูฝั่งเขาซิว่าเป็นยังไง สถานการณ์ความรักฝั่งเขานะ Page of Cups ช่วงนี้เขาจะชอบแต่งตัวนิดนึงนะ แต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อนิดนึงนะคะ อืม ธาตุดินเด่นมากนะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขารู้สึกเบื่อเบื่อในความสัมพันธ์นะคะ เบื่อเบื่อตึงๆ ความแบบ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือมีเรื่องราวเดิมๆ การคุยเดิมๆ อะไรแบบเดิมๆนะคะ นิดหน่อย การสื่อสารนิดหน่อยที่ผิดใจเขา เขาก็จะหงุดหงิดได้ง่ายนะคะ หรือถ้าการหาเรื่องทะเลาะจะเกิดมาจากฝั่งเขาเป็นหลัก นะคะ ขยายค่ะ อาการความรักเพิ่มเติม กลยุทธ์นะคะ ฝั่งคุณ apology คำสัญญา แล้วก็หาเวลาคุณมองว่านะจากหน้าไพ่คุณพยายามเต็มที่แล้วนะ ต่อให้คุณผิดหรือไม่ผิด คุณขอโทษไว้ก่อน อืม คุณพยายามอ่อนให้กับเขาก่อน เพราะนึกถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่มีต่อกันคำสัญญาหรือการรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ คุณพยายามใช้กลยุทธ์ วางแผนวางแผนต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งของเขานะคะ ขยาย สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม สูญเสีย โอเค ข่าวดี แล้วก็มือที่สาม อืม ซึ่งเขามองว่า โอเค มือที่สามขึ้นในฝั่งของเขา นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไปส่องไปสืบไปเช็คมาแล้ว มันทำให้คุณก้าวขาออกมาข้างหนึ่งก็ได้ เขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณนะ แต่เขาก็ เขาก็ยังมองว่าคุณก็ยังคง มั่นคงกับเขา หรือดูแล้วอะ คุณยังมองว่าเขา เอ้ย เขายังมองว่าคุณนะคะ ยังยอมเขาอยู่ ยังอยู่ในจุดที่คุณไม่น่าจะไปไหน นะคะ คุณไม่น่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles The Star เขารู้สึกว่าคุณสูญเสียความน่าสนใจบางอย่างไป นะคะ ความน่าสนใจหรือแรงดึงดูด สูญเสียตรงเนี้ย นะคะ เขารู้ว่าคุณมีการแอบส่องแอบสืบแอบเช็คเรื่องของเขานะ ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกผิดในการกระทำของเขาเอง เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ต่อให้คุณสูญเสีย แรงดึงดูด ไปอ่ะ เขาก็มองว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดคุณหรอก เขารู้ทั้งรู้ในใจลึกๆว่ามันเป็นที่เขาเอง มันเป็นความผิดที่เขาเอง และเขารู้ว่าเขาไม่ควรที่จะดึงใครเข้ามานะคะ แต่มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าคุณเติมเต็มเขาได้ไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนั่นเอง ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Magician ค่ะ Nine of Cups The Fool เขาอยากได้พื้นที่คุณก็ให้ คุณไม่ได้ต้องการที่จะไปแบบ ไปรัดไปจุกไปจิกชีวิตเขาเยอะนะคะ คุณก็ให้พื้นที่เขา คุณก็ให้เขาได้หายใจนะคะ แล้วคุณก็พยายามแบบ เทคแคร์หรือดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีเหมือนกันนะคะ แล้วพอคุณได้รู้ในเรื่องราวเหล่านั้นน่ะ ที่เขาทำบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ คุณผิดหวังในตัวเขามากนะ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่า ฉันต้องดำดิ่งลงไปในความรู้สึกผิดตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเหมือนเราโทษตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่ความผิดมันเกิดขึ้นจากอีกฝ่าย โอเค ต่อไปค่ะ บทสรุป บทสรุปนะคะ สองไม้เท้า บางคนเป็นความรักทางไกลด้วยนะ หรือดีลกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนตัวคุณมี choice นะคะ หนึ่งหรือสอง ไปต่อหรือพอแค่นี้หรือแบบไหน แต่คุณรอในการสื่อสาร หรือในเรื่องของการเปิดใจพูดคุยกัน นะคะ คุณจะได้แบบ make sure ได้ว่า จะยังไงดี จะไปในทิศทางไหนดี แต่จากหน้าไพ่ยังไม่ได้มีเกณฑ์แบบตัดจบนะคะ จะได้มีเกณฑ์การเคลียร์ใจกัน อืม จะได้มีเกณฑ์การเคลียร์ใจกันในช่วงของปลายไตรมาสนะคะ คุณแค่อาจจะต้องมีการแก้ไขตัวเองเพิ่มนิดนึงในการแบบว่าทำให้ตัวเองดูน่าสนใจมากขึ้น ดูน่าดึงดูดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนะคะ หลักๆเลยหรือก็การพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ โอเค คลิปของเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ